เพิ่งไล่เมียออกจากบ้านไม่กี่นาที แต่ทันทีที่หันกลับไปผมกลับได้ยินเสียงเพื่อนบ้านกระซิบด้วยน้ำเสียงประหลาด คำพูดสั้นๆของเขาทำให้เลือดในกายผมเย็นเฉียบ และยิ่งก้าวไปข้างหน้าความจริงที่กำลังรออยู่ กลับน่ากลัวเกินกว่าที่ผมจะรับไหว ถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะประตูในยามค่ำคืน คุณจะกล้าเปิดหรือเลือกหนีตลอดไป เพิ่งไล่เมียออกจากบ้าน ผมยืนพิงกรอบประตูมองแผ่นหลังที่ค่อยๆไกลออกไป อากาศยามเย็นเงียบจนผิดปกติ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกัน หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ความเงียบกลับกลายเป็นเสียงอื้ออึงในหู ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆลอยมาจากด้านหลัง นายไปทำอะไรลงไป เธออาจไม่กลับมาอีกแล้ว ผมสะดุ้ง หันขวับไปมอง เห็นเพื่อนบ้านยืนอยู่ริมรั้ว สายตาของเขามืดทึบแฝงความรู้บางอย่างที่ผมไม่เข้าใจ แสงไฟจากเสาไฟฟ้าส่องลงบนใบหน้าของเขา ทำให้เงาทาบลงกับพื้นอย่างน่าหวาดระแวง ฉันเคยบอกแล้ว เขาเอ่ยเสียงต่ำ บ้านหลังนี้ไม่ควรมีใครออกไปในยามค่ำ คำพูดนั้นเหมือนมีน้ำหนักกดทับหัวใจผม ลมหายใจติดขัด ความหนาวเย็นคืบคลานเข้ามาจากปลายเท้า ผมพยายามขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เงาของเพื่อนบ้านยาวเหยียดลากไปตามพื้น เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวตามเงานั้นไป ผมหันกลับไปทางถนน ร่างของเธอที่เดินออกไปเมื่อครู่ กลับไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ร่างของเธอที่เดินออกไปเมื่อครู่ กลับไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ถนนหน้าบ้านเงียบว่างเปล่า มีเพียงแสงไฟสีเหลืองหม่นส่องลงบนพื้นซีเมนต์แตกร้าว ลมพัดเบาๆผ่านกิ่งไม้ เสียงใบไม้เสียดสีกันดังเหมือนเสียงกระซิบ หัวใจผมเต้นรัว ความเงียบกลับกลายเป็นเสียงอื้อในหู ผมหันกลับไปมองเพื่อนบ้านที่ยังยืนพิงรั้วอยู่ สายตาของเขายังคงจับจ้องมาที่ผม เหมือนรอคำตอบ คุณหมายความว่าไง เสียงผมสั่นเครือริมฝีปากแห้งผาก เขายกยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นกลับไร้ความอบอุ่น เหมือนรอยยิ้มที่มีเพียงเงา เธอไม่ได้เดินไปตามถนน เขากระซิบ เธอหายไป คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายผมเย็นเฉียบ ขนแขนลุกชันเหมือนถูกลมหนาวพัดเข้ามาในเสี้ยววินาที ผมรีบวิ่งออกไปที่ถนน สายตากวาดหาทุกทิศทาง ซ้ายขวาไกลสุดสายตา กลับไม่เห็นร่างของเธอแม้แต่น้อย ความเงียบกดทับบรรยากาศ เหมือนทั้งโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ผมหันกลับมา เพื่อนบ้านยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่ทำให้ผมสะดุ้ง คือเงาของเขาที่ทอดลงบนพื้น มันยาวเกินกว่าความเป็นจริง ยาวจนเลื้อยเข้ามาในลานบ้านของผม เหมือนงูมืดที่กำลังคลานเข้ามาใกล้ ผมถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แผ่นหลังชนเข้ากับกรอบประตู เสียงไม้เก่าดังก๊อบแก๊บ เธอไปอยู่ในที่ที่นายตามไปไม่ได้แล้ว เสียงเพื่อนบ้านดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบ มันดังก้องเหมือนสะท้อนอยู่ในศีรษะ ผมรีบปิดประตูบ้าน มือสั่นจนแทบจะจับลูกบิดไม่อยู่ ทันทีที่บานประตูปิดสนิท เสียงรอบข้างกลับหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองที่ดังสะท้อนในอก ผมหย่อนตัวลงนั่งกับพื้น มือกุมขมับ ความคิดสับสนตีวนอยู่เต็มหัว เธอหายไปไหน เพื่อนบ้านรู้เรื่องอะไร และทำไมร่างเธอถึงหายไปในพริบตา แสงไฟในบ้านริบหรี่ หลอดไฟเก่าๆบนเพดานสั่นไหว เหมือนจะดับลงทุกขณะ ผมเหลือบมองไปที่กระจกหน้าต่าง หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะเงาหนึ่งสะท้อนอยู่ในนั้น ไม่ใช่เงาของผม แต่เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ข้างหลัง ผมหันขวับไปทันที แต่ในห้องกลับว่างเปล่า ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วแผ่นหลัง เหงื่อเย็นไหลซึมออกมาตามไรผม ผมรีบปิดม่านหน้าต่างแน่น ไม่กล้ามองออกไปข้างนอกอีก เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังเป็นจังหวะ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก แต่ทุกจังหวะเหมือนดังใกล้หูมากเกินไป ทั้งที่นาฬิกาอยู่ไกลอีกฝั่งห้อง ผมพยายามบังคับตัวเองให้หายใจลึกๆ แต่ลมหายใจกลับสั้นและถี่ เหมือนมีมือมาบีบคออยู่เงียบๆ ผมลุกขึ้นเดินไปยังห้องครัว เปิดไฟเพิ่มเพื่อไล่ความมืด แต่หลอดไฟกลับกระพริบติดดับๆ เสียงดัง แกรก มาจากประตูหลังบ้าน ผมชะงัก ขาแข็งทื่ออยู่กับที่ เสียงนั้นดังอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น เหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามเปิดประตูเข้ามา หัวใจผมเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ความคิดแรกคือเธออาจกลับมา แต่เสียงกระซิบของเพื่อนบ้านยังวงเวียนอยู่ในหัว เธอหายไปแล้ว ผมค่อยๆเดินไปใกล้ประตู มือเอื้อมไปจับลูกบิด แต่ทันทีที่สัมผัส ความเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแผ่ซ่านเข้ามาในฝ่ามือ ผมชักมือกลับทันที ประตูยังคงสั่นเบาๆ ราวกับมีใครยืนอยู่ข้างนอก รอคอยให้ผมเปิด ผมถอยออกห่าง ดวงตายังคงจ้องมองไปที่บานประตู แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงของเธอ เสียงที่ผมจำได้แม่น เปิดให้ฉันหน่อย เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนในหัวใจ เสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้า และอ้อนวอน ผมยืนแข็งทื่อ ร่างกายสั่นไปทั้งตัว สมองสั่งให้ถอยแต่หัวใจกลับดึงให้เดินเข้าใกล้ ฉันหนาวเปิดให้ฉันหน่อย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าครั้งแรก ผมกัดฟันแน่น เหงื่อไหลเข้าตา แต่ผมไม่กล้าขยับลูกบิด ทันใดนั้น ประตูหยุดสั่น ความเงียบเข้ามาแทนที่ ผมยืนหอบหายใจ เฝ้ารอสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป แล้วเสียงเคาะ3 ครั้งก็ดังขึ้น ก้องกังวานไปทั้งบ้าน เคาะ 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 ผมผงะถอยหลัง หัวใจเต้นกระหน่ำ เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงอ้อนวอน เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชา นายไล่ฉันออกไปเอง ทำไมถึงกลัวตอนที่ฉันกลับมา ตอนจบของเรื่อง เสียงของเธอยังคงก้องอยู่ตรงหน้าประตู น้ำเสียงเย็นชาราวกับสายลมที่พัดแทรกเข้ามาในกระดูก ผมยืนนิ่ง เหงื่อไหลท่วมแผ่นหลัง ความกลัวปะปนไปกับความคิดถึง นายอยากให้ฉันกลับมาไม่ใช่หรือ เสียงนั้นดังขึ้นอีก ทุ้มต่ำแต่ฟังชัดเจนราวกับเธอยืนอยู่ตรงหน้าผมจริงๆ ผมกัดฟันแน่น ภาพใบหน้าเธอแล่นเข้ามาในหัว ดวงตาที่เต็มไปด้วยความน้อยใจ แววตาที่ผมผลักไสออกไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ผมหลับตาแน่น หูยังได้ยินเสียงเธอเรียก แต่หัวใจสับสนเกินกว่าจะตัดสินใจได้ว่าจะเปิดหรือไม่ ทันใดนั้น เสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ก้องสะท้อนทั้งบ้าน เหมือนกำแพงและเสาไม้ทุกต้นกำลังสั่นตาม ผมสะดุ้งถอยหลัง ขาแทบไร้เรี่ยวแรง แต่ก็ยังจ้องไปที่บานประตูอย่างไม่ละสายตา แล้วเงียบ เงียบจนแม้แต่เสียงลมหายใจก็กลายเป็นสิ่งแปลกปลอม ผมค่อยๆเอื้อมมือไปแตะลูกบิด ฝ่ามือเย็นเฉียบเหงื่อชื้น ทุกกล้ามเนื้อสั่นไหวไปหมด ถ้าเปิด เสียงหนึ่งในหัวกระซิบ อาจไม่ใช่เธอที่รออยู่ข้างนอก ผมลังเล แต่ความรู้สึกบางอย่างก็บังคับให้ผมหมุนลูกบิด ชา ชา ประตูส่งเสียงเอียดอาดดังยาว แสงจากภายนอกสาดเข้ามาในห้อง แต่ไม่ใช่แสงไฟถนนสีเหลืองอีกต่อไป มันเป็นแสงซีดขาว เหมือนหมอกหนาทึบ คลุมทุกสิ่งให้พร่ามัว ผมก้าวออกไปเพียงก้าวเดียว ร่างกายกลับเหมือนถูกดึงลงในความว่างเปล่า เสียงรอบข้างหายไป เหลือเพียงความเงียบกดทับจนหูอื้อ ผมเรียกชื่อเธอ เสียงสะท้อนก้องกลับมา แต่ไม่มีใครตอบ หมอกขาวค่อยๆเปิดทาง เผยให้เห็นร่างหนึ่งยืนหันหลังอยู่ไกลๆ เส้นผมยาวสลวย ชุดเดรสที่ผมจำได้ดี เธอ ผมพึมพำ ก้าวเท้าเข้าไปโดยไม่คิด ทุกก้าวเหมือนยาวไม่มีที่สิ้นสุด แต่ระยะระหว่างเรากลับไม่เปลี่ยนไปเลย เธอยังคงหันหลังให้ผม ไม่ขยับไม่หันมา ผมตะโกนเรียกอีกครั้ง เสียงก้องไปรอบๆ แต่ร่างนั้นยังคงนิ่ง ความกลัวเริ่มก่อตัว แต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกผิดกลับถาโถมยิ่งกว่า ผมไล่เธอออกไปเอง ผลักเธอให้เดินออกจากบ้านโดยไม่เหลียวกลับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมหยุดยืน น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสั่นเครือดังออกมาโดยไม่รู้ตัว ขอโทษกลับมาได้ไหม ร่างตรงหน้าขยับเล็กน้อย เธอค่อยๆหันกลับมา หัวใจผมแทบหยุดเต้น ใบหน้าที่ผมคิดถึง กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ไม่มีแววตา ไม่มีรอยยิ้ม เพียงแค่ช่องว่างดำมืดแทนที่ดวงตา ผมหายใจติดขัด ถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่ร่างนั้นกลับก้าวเข้ามา ทีละก้าว ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่วหมอก สะท้อนในหัวผมจนแทบทนไม่ไหว ผมพยายามหันกลับวิ่ง แต่ทุกทิศทางกลับเป็นทางเดิม หมอกปกคลุมไปหมด ไม่มีที่ให้หลบหนี เธอหยุดยืนตรงหน้าผม ช่องว่างดำมืดแทนดวงตาจ้องลึกเข้ามา เหมือนดึงวิญญาณออกจากร่าง นายไม่เคยฟังฉันเลย เสียงเธอดังก้องออกมาจากความว่างเปล่า จนกระทั่งวินาทีนี้ ผมทรุดตัวลง กำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว แต่ไร้ความรู้สึกเจ็บ ถ้าให้โอกาสอีกครั้ง เสียงผมขาดห้วง ฉันจะไม่ไล่เธอออกไป เธอยกมือขึ้น สัมผัสแก้มผมเบาๆ ความเย็นแล่นปราดเข้ามา แต่แฝงด้วยความอ่อนโยนที่คุ้นเคย สายไปแล้ว คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างรอบตัวแตกสลาย หมอกหายไป ความมืดเข้ามาแทน ร่างของเธอค่อยๆละลายหายไปต่อหน้าต่อตา ผมเอื้อมมือคว้าแต่กลับว่างเปล่า เสียงกรีดร้องหลุดออกมาจากลำคอ ก้องสะท้อนอยู่ในความมืด แล้วทันใดนั้น ผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองนั่งอยู่บนพื้นบ้าน เหงื่อท่วมทั้งตัว รอบกายคือบ้านหลังเดิม ไฟบนเพดานกลับส่องสว่างตามปกติ ผมหอบหายใจแรง เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่เมื่อหันไปที่ประตู บานประตูเปิดอ้าอยู่ ลมเย็นพัดเข้ามาจากภายนอก บนพื้นตรงนั้น มีรอยเท้าผู้หญิงเปียกน้ำ ทอดยาวเข้ามาในบ้าน แล้วหยุดลงตรงหน้าผม ผมกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นระรัว เงยหน้าขึ้นมองตรงไป และที่นั่น เธอยืนอยู่ ใบหน้าอ่อนโยนดังเดิม ดวงตากลับมามีประกายอีกครั้ง เธอยิ้มให้ผม ผมนิ่งงัน ไม่รู้ว่านี่คือความจริงหรือเป็นเพียงภาพลวง แต่เสียงกระซิบจากเพื่อนบ้านก็ดังขึ้นในหัว ไม่มีใครจากไปจริงๆในบ้านหลังนี้ เธอก้าวเข้ามา จับมือผมแน่น อุ่น อบอุ่นกว่าที่เคย น้ำตาผมไหลพราก ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา และในวินาทีนั้นเอง ผมรู้ว่า ผมไม่เคยอยู่คนเดียวเลยแม้แต่ครั้งเดียว